ผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าการดำเนินการทดลองเนี่ยนะฮะ เราจะอยู่บนพื้นฐานของ พยานหลักฐานต่างๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการสืบสวน รายละเอียดนะครับทั้งทั้งการสอบสวนพยานและการสืบสวนทางวิทยาศาสตร์นะครับ ภาพ การเส้นทางตามดาวเทียมนะครับแล้วก็ การใช้โทรศัพท์ ต่างๆเพื่อหาจุดที่แน่นอนนะครับว่า คุณแตงโมตกตรงไหนนะครับลักษณะของเรือ อยู่ยังไงและความเร็วเท่าไหร่ครับตอนนี้ส่วนนี้ก็ประกอบเข้าไว้ในสำนวนการสอบสวนไว้แล้วครับ
แล้วเวลาเวลาที่ว่าเอ่อประกอบแผนนะคะได้ใส่ชุดแบบไหนคือแบบใส่ชุดลักษณะเดียวกันกับน้องโมหรือเปล่าเวลาถอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้ไหมคือคือเจ้าหน้าที่ได้ทำแบบนี้หรือเปล่าคืออยากจะดูกรณีอย่างนั้นนะคะ คือตอนตอนที่
ผมนำเรียนแต่ต้นแล้วนะฮะเราเอานำประกอบแผน สองลักษณะด้วยกันนะครับลักษณะแรกก็คือเป็นการนำชี้
อ่าฮะ
ประกอบคำให้การของพยานที่อยู่บนเรือ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็คงไม่ได้แต่งตัวเหมือนเหมือนคุณแตงโมนะฮะอันที่สองก็คือการ
คือ
อีกอีกตัวหนึ่งก็คือจำลองเรื่องทิศทางการเดินเรือของเรือนะครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ทดลองว่า แต่งตัวยังไงแล้วตกน้ำหรืออะไร
ค่ะคือถ้าเกิด
จากพยานจากพยานที่มีการสอบไปอะครับรวมถึงพยานหลักฐานที่มีการรวบรวมณตอนนี้
ฮีท เรื่องฮีท
ทางพนักงานสอบสวนค่อนข้างจะมีการความชัดเจนหรือยังว่า การตกไปของคุณแตงโมเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทหรือว่า มีอะไรอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยครับณตอนนี้มีความชัดเจนหรือยังครับถึงสาเหตุ
ยังยังยังไม่ได้ตัดประเด็นอะไรนะฮะ ว่า เกิดจากความประมาทของใครนะครับหรือว่าเกิดจากเหตุอื่นนะครับเรา ทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับ การดำเนินคดีทุกเรื่อง ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานและหลักของกฎหมายและหลักของวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะตอน
ท่านครับในขณะนี้ผู้ต้องหาในคดีนี้ยังมีสองคนในอนาคตจะมีเพิ่มอีกหรือไม่ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้เรามีผู้ต้องหาอยู่สองคนอยู่แล้วนะครับในเรื่องที่เรา ดำเนินการจับกุมและแจ้งข้อกล่าวหาเขาในเรื่องของการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับส่วนในการสอบสวนตอนนี้เราก็ต้องสอบสวนติดตามสอบสวน ตามพยานต่างๆเข้ามาเพิ่มเติมนะครับถ้าเราพบเบาะแสว่าพาดพิงไปถึงใครหรือใครมีส่วนประมาทเนี่ยเราก็จะต้องดำเนินการแจ้งข้อหาต่อไปครับ
อย่างเมื่อเช้าที่ทางทนายตั้ม
แล้วการสอบปากคำในซอฟอะค่ะ
สอบปากคำในจ๊อบไปนานกว่าแปดชั่วโมงเมื่อวานเนี่ยค่ะประเด็นอะไรที่เราต้องเรียกมาสอบเพิ่มเติมถึงนานขนาดนั้นบ้าง
คือนานหรือไม่นานเนี่ยมันเป็นเทคนิคของการสอบสวนนะครับ เราไม่ใช่มาสอบแล้วก็ถามถามคำตอบคำพิมพ์แล้วเสร็จนะฮะ เราก็ต้องมีการสืบสวนเราก็ต้องมีการพูดคุยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ทั้งหมดเนี่ยพนักงานสอบสวนได้พนักงานสอบสวนและพนักงานสืบสวนเนี่ยได้ทำการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วนะครับแล้วก็เก็บรวบรวมไว้ ในสำนวนการสอบสวนเพื่อ ประกอบสำนวนต่อไปนะ
ขออนุญาตค่ะท่านคะเส้นทางขอขอสอบถาม
การการตกของคุณแตงโมท่าน การตกเรือของคุณแตงโมเนี่ยมันตกในช่วงของคุณโรเบิร์ตโรเบิร์ตขับหรือว่าคุณบอยขับครับ
อยู่ในช่วงคุณโรเบิร์ตขับครับ
ในโรเบิร์ตขับนะฮะ
ขออนุญาตสอบถามเรื่อง
โรเบิร์ตเนี่ยระบุว่าเป็นคนที่ไม่ขับเรือไม่เป็นและทำไมถึงได้มาขับเรือได้ท่านตรงนี้ข้อหามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะ
อันอันนี้เนี่ยครับเราแจ้งเขาอยู่แล้วว่าเขากระทำโดยประมาทนะครับกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ การการขับเรือ มีความรู้หรือไม่มีความรู้แต่ ผมผมนำเรียนอย่างนี้ว่าการไม่มีใบขับขี่ ใบใบขับเรือเนี่ยฮะ แล้วมาขับเรือเนี่ยนั่นก็คือความประมาทแล้วนะครับ แต่ถ้าขับแล้วมีคนเสียชีวิตมีคนตกน้ำอันนั้นก็โดนมาตราสองเก้าหนึ่งปยาต่อไปกระทำโดยประมาทอีกนะครับให้ผ
แต่ตำรวจจะต้องพิจารณาในเรื่องของพฤติกรรมไหมการที่คุณขับเรือไม่เป็น
ู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วคุณไปขับเรือเนี่ยเราต้องบรรยายในพฤติกรรมไหม
อันนั้นอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะฮะเราจะสอบละเอียดนะครับนะครับ
ช่วงเวลาที่ตกอะค่ะจากคำให้การของพยานกับการตรวจสอบ จี พี เอส ข้อมูลช่วงเวลาสอดคล้องกันไหมคะเวลาตกอะค่ะ
สอดคล้องใกล้เคียงครับครับที่ที่ที่ไปทำทดลองเมื่อวานนี้ก็เอ่อ ก็ใกล้เคียงกับกับที่พยานบอกนะครับก็เราก็ดู เอ่อเส้นทางนะครับ จี พี เอส นะครับ
กรณีของคุณแซนที่บอกว่ามีการจับขาแล้วก็ก่อนที่คุณแตงโมจะตกไปอันนี้มันจะถือว่าเป็นการประมาทของเขาไหมครับ
อันนี้อยู่ในการสอบสวนแล้วนะครับครับ
ท่านครับในส่วนของก่อนเกิดเหตุตั้งแต่คุณโม เข้าแหลมนะฮะ ไปถึงทานอาหารจนกระทั่งเสร็จจากการทานอาหารจนกระทั่งเกิด เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมานะครับ ได้ตรวจสอบการสืบสวนสอบสวนไหมครับว่าคุณโมเนี่ยอั้นปัสสาวะเนี่ยกี่ชั่วโมงฮะ
เอ่อ ตรงนี้เนี่ย สอบพยาน ที่ไปด้วยกันนะฮะ บางบางคนก็บอกว่าเอ่อไม่เห็นว่าเข้าห้องน้ำหรือไม่ นะครับบางคนก็บอกว่า ไม่ได้เข้าอันนี้ก็ ผมก็สอบของทุกคำให้การของทุกคนไว้อยู่ในสำนวนนะครับ
แล้วการที่ไม่เข้าเนี่ยคำนวณได้ไหมครับว่าตั้งแต่ก่อนที่เข้าแรมเนี่ยจนกระทั่งถึงเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ย คุณโมเนี่ยไม่ได้ขับถ่ายปัสสาวะกี่ชั่วโมงและได้สอบถามแพทย์นิติเวชไหมครับว่า สรีระของร่างกายของเราในเรื่องของการขับถ่ายปัสสาวะสามารถอั้นได้สูงสุดกี่ชั่วโมงครับ
ครับเดี๋ยวผมจะนำเรียนไปสอบถามทางแพทย์ประกอบสำนวนนะครับครับ
ส่วนคุณแซนเนี่ยมันมีพนักงานสอบสวนจะต้องพิจารณาในเรื่องของความประมาทด้วยไหมในเมื่อเป็นคนสุดท้ายในการเห็นคุณโม
ตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายสอบสวนนะฮะเขาก็สอบสอบคุณแซมอย่างละเอียดนะครับว่า ว่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับแล้วเราก็ ดูประกอบหลายๆเรื่องนะครับในในสภาพของ เรือ สภาพของการวิ่ง ขณะที่ อยู่ในสภาพวันเกิดเหตุจริง มันน่าเชื่อไหม น่าเชื่อที่เขา คำพูดเขาเนี่ยกับสภาพความเป็นจริงผมถึงได้นำเรือกับนำคนจริงๆเนี่ยไปทดลองวิ่งในสภาพความเป็นจริงในความเร็วจริงในเวลา เวลาจริง
หลักฐานมัน
นะ หลักฐานอันนี้ทั้งหมดเนี่ยเราขอเก็บรวบรวมไว้ในสำนวนการสอบสวนแล้วนะครับ
มันสามารถพัฒนาไปถึงการที่จะแจ้งข้อหามากกว่าสองคนได้ไหม
อันนี้เนี่ยที่ผมนำเรียนเมื่อกี้นะครับว่า เอ่อเราเนี่ย ทุกอย่างต้องทำด้วยความรอบคอบประกอบกับพยานหลักฐานทาง วิทยาศาสตร์ทุกอย่างนะฮะเราต้องมาช่วยกัน รวบรวมเพื่อเพื่อจะสรุปให้ได้นะครับแล้วก็ หลักฐานต่างๆเนี่ย เมื่อแจ้งเขาแล้วเนี่ยต้องมั่นใจว่านำสู่กระบวนการชั้นศาลแล้วลงโทษได้นะครับเราต้องทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่ทำตามความรู้สึกนะครับเราต้องทำตาม กฎหมายและพยานหลักฐานเท่านั้น
แปดวันเนี่ยยังอยู่ณเวลาเนี้ยยังแค่เป็นประมาทถูกต้องไหมฮะแปดวันในการรวบรวมหลักฐานเนี่ยยังเป็นแค่ประมาทสองคนเท่านั้นใช่ไหม
ครับครับครับ
ยังไม่มีพัฒนามากกว่าสองคนในการแจ้งข้อกล่าวหา
เอ่อ คือ สำนวนการสอบสวนเนี่ยเราทำไม่หยุดนะครับจากวันแรกถึงวันนี้ที่ผมนำเรียนว่าเราสอบปากคำไปแล้วยี่สิบเก้าปากตอนนี้รออีกแปดปากนะครับก็ ก็ มันมีทั้งพยานในในในแวดล้อมหรือพยานที่ ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุเลยก็ต้องรวบรวมอันนี้นี่